เย็นพอดีไปเอานะ
ขอกราบสุขสบายดีเจ้าค่ะสวัสดีค่ะพบกับอมรากากินค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถคอนโดวีพีตุ๊กตาบรายเจ้าค่ะสุดท้าย ยัยบุญฮุบผ้าฮุบของและพี่น้องนางสิบเมื่อนอนกับคุณแม่อยู่บ้านสิได้ไปส่งเพิ่นเจ้าค่ะว่าเพิ่นถือเสื้อผ้าเมื่อเบิดบ่เจ้าค่ะไปถามเบิ่นเบิ่งนะเจ้าค่ะ ยายบุญสิไปสาย
สบายดีพี่น้อง สบายดี
เจ้าค่ะสิไปสายฮุบผ้าฮุบผ่อน
เมื่อบ้าน
เมื่อบ้านเมื่อเมื่อนอนน้ำไผ่
ไม่ใหญ่
เมื่อนอนน้ำแม่ใหญ่เจ้าค่ะนางก็บ่ได้ไปเบิดออกพี่น้องเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ไปใส่แก่ซาเล้งเมื่อ เมื่อกะมีทั้งขนมเป็นป่าเป็นแตงเอามากินแรงเลยเจ้าค่ะ
มีทางข่าวสารพี่น้องเมื่อไหวน่ะ
ข้าวสารพร้อมแต่มื้ออื่นคุณแม่ก็สิออกมาคือเก่าพี่น้อง เพิ่นเมื่อเมียนเมื่อยังซื่อ ก็สิได้เมื่อส่งเพิ่นเจ้าค่ะก็สินั่งรถเปิดประทุนนะเจ้าค่ะ ไปเลยพายายบุญซิ่ง มาจอดเอาข้าพเจ้าก่อนนะคะว้ายฉันไปด้วย ว้ายฉันไปน้ำแน่
เดี๋ยวรถต่างหากเฮ้ย ปลาแต่ว่า โตยังน่ะ
ยายไปตักอัน
สอบข่าวสาร
ตักตอก ปะปะ เดินทางกลับบ้านเราของเราเจ้าค่ะ เขาก็เริ่มซุกเลยเนาะ ถ้าแดดๆนี่ซุกเลยได้เกี่ยวด้วยนี่
ชอบทั้งมือกับพ่อเที่ยวค่ะมันแดดนี่
เออ เกี่ยวซ้ำนี่แล้วพอดีมันหนัก
ใช่กับพ่อเที่ยวแล้ว
ดำก้อนหมูพี่น้องดำก้อนกระซุกเหลืองเออตามนะคะ ทุ่งรวงทองเจ้าค่ะ เขาเหลืองแล้ว ซื้อเลขก็บ่ถึกพี่น้องไปแน่ถึกเลขเจ้าค่ะ ว่าสิได้เงินมาค่ะเกี่ยวข่าวค่ะรูปซ้ำค่ะ เอ ผู้ข้าเจ้าอันดำน้ำลังก็ยังเขียวอยู่จ้ะพี่น้องเนี่ย ก็ยังเขียวอยู่จ้ะค่ะ
มันได้ออกจะนั่นก็ได้ออก
ไปติดตามเมื่อนำกันพี่น้องว่าเสียดยังกินสู่คุณยายกินอยู่บ้านนะเจ้าค่ะ มาถึงบ้านแล้วเจ้าค่ะ ป้าดคุณแม่เผาอย่างคะ ดูดูดู คุณแม่เผาขี้เหงื่อเจ้าค่ะ วันแรกที่นางได้อยู่บ้าน นางกับเผาขี้เหงื่อเจ้าค่ะ เอาเพื่อความสบายใจ ไม่อยากจะไปเหนี่ยวรั้งใคร ดูสิครัวเรา ครัวคุณแม่ <laughs> ไฟกับบริมีเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าดึงไฟออกแล้วจ้ะค่ะ สิได้อันเฮ็ดมามาเฮ็ดมาใหม่ สิได้สายไฟมาใหม่
น้ำมันวัน มันมาใส่อันนั้นไม่ใหญ่ใส่พัดลมแล้วมัน
ขึ้นไปกระตาเครื่องเธอ
เครื่องไว้ที่นั่นเราถูกได้ยายเอ้ย
จะน่ามาให้นี่
คุณแม่อาบน้ำแล้วบ่คะ
พ่อมาแต่เฮ็ดเวียก สบายดีพี่น้อง
จะนั่นก็งมมืดเพิ่นหงใช้อันห้องน้ำก็บ่มีดึงออกจนเบิด
มั่ว
ผ้าขาวผ้าอาบ
โตอยู่เด้อคือบ่ยัง
ใส่คนมาต่อให้อยู่
โตถึงควรไทยมันหู
กะมากับบริเตรียมยังกันเนาะพี่น้องกระจูโจมนะสิมาแล้วกะมานะคุณแม่แล้วก็
ไปไว้แล้วเอาเป้งเอาน้ำนั่นนี่มาใส่เป้งไปผูก น้ำมันเองร้อน
ไม่ใช่ยังก็
หัวใส่น้ำกิน
เพิ่นเอาล่างมาอูมาใส่น้ำกินจ้ะค่ะมันเย็นดีเพิ่นว่า
มันหัว ใช่แล้วมือเช้านี่เพิ่งอู้มาบ่มีบ่มี
มันเย็นดี
ย่อออกก็อุ้มใบเลย ไม่ใช่ หัวมันที่อาจารย์ มันเย็น นั่นดิบ่อยเลย ใจใช่ให้สละ
คุณแม่กับ แม่จะต้มยังแม่
ต้มข้าวกิน
ต้มข้าวบ่
ต้มข้าวกินเหือเช้ามันก็ต้ม
เออ
มาก
เพิ่นกินง่ายๆแบบนี้พี่น้องบ่ได้ยาก
กินผู้เดียวมันคือ
ต้มข้าว
หนึ่งผู้ดีนะ
ต้มข้าวเจ้า เดี๋ยวจะปิ้งปลาเจ้าค่ะ คันกินปูกินปลากินเนื้อเพิ่นไปบ่กินได้พี่น้องเอ้ยมันคาวเพิ่นว่า เออ
ต้ม
นี่แหละให้น้ำมองล่างถ้วยล่างจานก็เจ้าค่ะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้ซ่านนะสิว่าแล้วก็ซ่านนะพี่น้อง
มันบ่ได้มีอันขาวค่ะมันเป็น
ตะกี้นะมันก็มีขาวมีหยังอยู่ดอกพี่น้องมีขาวมีหยังพอมาเฮืองก็เลยออกไปนำ เดี๋ยวก็เจ็ดขั้วมาอยู่แล้วเจ้าค่ะ
อันนี้ออกแม่ชูนี่ ไว้ดังกำอู้สอม สอมน้อย นี่ออกบ่วงเขาผู้กินดู
ชมหน่อย
สอมทั้งบ่วงเลยนะมันติ่มมันนั่นดิ
คุณแม่เพิ่นสิกินประจำก็คืออัน
ก็ว่าไอ้ตะกะไอ้เนี่ยมันเข้ามาผ่า
น้ำ ต้มหักยา
ไปดีกว่า
ต้มหักเจ้าต้มหักยายังแม่
นั่นนี่ผมมีบ่วงตัก
ยาดีกระเพาะกระเพาะ
ยาดีกระเปราะเจ้าค่ะ
วิ่งได้
ไปอาบน้ำยายบุญไปอาบน้ำมันค่ำน้อยไผ่บ่มีเลยนี่
ใครได้สมีป่า
นี่แหละ เอาปิ้งแล้วแม่
สิปิ้งป่าไว้
เกือบแล้วแม่
ไปอาบน้ำสิปิ้งป่าถ่า
เกือบจะโป่งเลยได้นี่
เออ เธอสิขึ้นมาวนหยังคะ อาบน้ำถ่ากินข้าวจบ
วิ่งเลยเลย แต่เราวิ่งนะ งาน
คึมคึมคือพ้นชิตกแหละพี่น้องเออ เออเอาขึ้นไว้นั่นแล้ว ของของเธอน่ะ ระวังงูขึ้นไปไข่เธอเด้อเอาไว้มองเป็นแปลนแน่ เดี๋ยวปิ้งปลาไว้ให้คุณแม่ก่อนนะคะนี่แหละจ้ะค่ะ ปลากาพอลองทำไปอัน ตึกมาแต่แม่น้ำโขงนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นห่อส้มป่าเจ้าค่ะ ห่อส้มปลา คุณแม่บอกว่า ให้ปิ้งไว้ให้เพื่อนอยากกินห่อส้มปลา เพื่อนกินกับเพื่อนกินกับข้าวต้มเพื่อนนี่นะพี่น้องเอ้ย นี่นะข้าวต้มกุยคุณแม่จ้ะค่ะ
ลืมใส่เกลือต้มข้าว
ฮะ
ต้มข้าวก็ลืมใส่เกลือ
นี่แหละพี่น้องครัวที่เคยเห็ดอยู่เห็ดกินกันนี่ค่ะง่ายมาอย่างครัวหลังนี้แต่เจ้าค่ะ คุณแม่กับยี่บุญกำลังลงอาบน้ำเจ้าค่ะเพราะว่าค่ำอีกจักหน่อยก็สีไพ่กับบ่มีเพราะว่าไพ่ครัวก็ออกไปเบิดแล้วตอนมากนะเจ้าค่ะก็ยังบ่ได้ดึงสายไฟมาใหม่เดี๋ยวจะให้เขาเจ้าดึงสายไฟมา พอคุณแม่ก็มื้ออื่นเพิ่นก็ออกไปนะพี่น้องเพิ่นก็ไปไปมาๆนะประมาณเดี๋ยวเจ้าค่ะพูดแหละกะสีแล้วแล้วเขาแล้วหน้าบ่แล้วจังสิมาอยู่แบบถาวรนะเจ้าค่ะ ร้านก็ขึ้นสวรรค์แหละเมื่อแล้วเจ้าค่ะ ร้านสาวก็ได้ เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็ได้กินแล้วเจ้าค่ะ อาบน้ำแล้วหรือเปล่า
แล้วแล้ว
เดี๋ยวแล้วนะคะปิ้งปลาสุกแล้วแหละสุกแล้วแหละ สุกแล้วออกมา มันติดหนังมันติด
เปื่อย
สุกแล้วแหละ ปลาปรุงมา นี่ข้าวแล้ว นี่แหละค่ะ กับข้าวก็จะประมาณนี้นะเจ้าค่ะ
ก็แม่มาใส่อยู่ด้วย
หมกสมป่าคุณแม่เจ้าค่ะ อันนี้ก็จะปิ้งปลานะคะปิ้งปลา หนังปลาไม่ทิ้งเลยค่ะ อยากหิวข้าวแล้วปั๊บปะ ยกเอา ลงมาลงมาไฟก็ไม่มีนะคะต้องระเยืองไฟเจ้าค่ะ เราจะไปกินบ้านหลังที่มีไฟหน่อยละเจ้าค่ะพี่น้อง วันนี้อมรามากินข้าวบ้านเจ้าค่ะกับคุณแม่นะคะ ที่เขาเรียกว่าสิริกาคือเก่าแล้วพี่น้องพอบ้านพวกกระบอกไฟนอนเจ้าค่ะ มามามาเสร็จแล้วเสร็จแล้วอาหารของเราค่ะ คุณแม่เพิ่งกินข้าวต้มเจ้าค่ะ
เธอค่อยยกก็ที่ยก
กินข้าวเหนียวเจ้าค่ะ
เป็นไม่ตื้อนั่นนะเธอ
มามาพี่เรากินข้าวน้ำกันนะเจ้าค่ะกินข้าวแรงน้ำกัน
มาเด้อกินข้าวน้ำกัน ต้มข้าว เพื่อมือแต่เช้าแต่เพลนแต่แกงแต่ข้าว
ถามพรเสียงลงเรือคุณแม่ก็จะบึก จะเบิ่งหนังนำหนังรันทมบ่แม่
อืมทุกมันไปแล้วโอ้ยทุกเนาะ มือมันเช้า โอ้ยลืมต้มข้าวลืมใส่เกลือ จู่ๆจ้างไปเลย มันจะกินกับว่าป่านี่ แล้วแล้ว ตรงนี้
กับข้าวไม่ใช่มั้งอ่ะ
อืมตายจะหรอก
กับไฟที่เขามารับนางบ่นี่
เออใช่ละ
น้องเมย์แม่น้องข้ามบุ
อ่ะข้ามตรงเรื่องอยู่ อ่ะ ห่อทงไปมันจ่า มันเลยเน่าเหม็น
มือนั้นก็เบิ่งช่องไทยหน่อยพี่น้องนะ ช่องเจ็ดช่องสาม
ค่ะ
มันจ้ามันเบิดบ้าง
มันเบิด
ปิ้งห่อส่งปากกับบ่แซ่บ
เขาเลยจ้ะ มันไม่ได้ โอ้ยมันกินให้มัน
ต้องกักอากาศไว้ให้ได้มากที่สุด เมื่ออุณหภูมิลดลง
ประมาณแบบ
ช็อกโกแลตจะเริ่มแข็งตัว
เพิ่นกำลังกด ไปช่องเจ็ด
และจะกัก
ช่องเจ็ดบ่แม่
นางลองเลย เดินตรงตรง
นั่นไง ตะกี้เพลงพอดี นางเลยอยากมันติดเหลือง คุณแม่กินยังก็ไปแลกกับขนมเจ้าค่ะ เอาขนมมากินหน่อยเลย กินปูกินปลาข้าวคุณนะ
มันก็ได้ เก่ง มาเร็วบุญโอ้
น้องเหมยเข้ามาแล้ว
มากินข้าว
นั่งถอยละ
สบายดีป้าลุง ขนม ข้าวพัดลมมันเป็น
กำลังจะสู้ขึ้น นับไปแล้วนับก็ถึงนับอ่ะ เอา
กินโลด
นั่งนั้นก็บุญเลย เมื่อตกมันก็ปิ้งปลา
จะแก้วค่ะ
อย่างมันดูไปต้มเก่าไปเมื่อเลยนะ เราก็ต้ม ปิ้งแต่เกลือต้มเก่า จาง
พี่น้องฉันในทำนี้นะเจ้าค่ะเสียมและพาจากก่อนนะเจ้าค่ะโดยสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อบุญ